เฮ้ยชวนชวนเมื่อกี้ลูกบอกว่าอยากเล่นอะไรนะม้าหมุนใช่ไหม
อืม
งั้นเราไปเล่นตอนนี้เลย
ดีฮะ
ไป ขอดูหน่อยซิว่าอยู่ทางไหน
แย่แล้วลูกโป่งลอยไปแล้ว
เอ้า
แม่เดาดูซิว่าแม่หยิบถึงไหม
แม่เดาว่าอาจจะหยิบไม่ถึงนะชวนชวน
ไหนแม่บอกว่าแม่เป็น Supergirl ไงผมกะว่าจะเอาไปให้ซินฉีนะฮะ
ก็ได้งั้นหม่ามีจะลองนะจ๊ะชวนชวนถอยไปหน่อย
อืม ซินฉีพ่อเจ๋งไปเลยฮะ
มีแค่คุณที่โชว์เทพเป็นเหรอ
ยังมีที่เจ๋งกว่านี้อีกอันนี้ ถ้าทางซูเปอร์เกิร์ลจะมีพละกำลังไม่ถึงเหมือนกันนี่นา
คุณตัวสูงและเจ๋งนักเหรอ
พ่อพาไปเล่นของสนุกๆดีไหม
ดีฮะ
ไปกัน
ไปยิงปืนตรงนั้นก่อนฮะอืม
ยิงปืนเหรอ เดี๋ยวดูว่าตรงไหนมีให้ยิงนะ
อะ
เอ้า
เอ้า อะไรของลูกเนี่ย
ช่างเถอะช่างเถอะ
โอ้โหใครไม่กิ้งแต่ไวกิ้งนะครับ
เฮ้ยหวาดเสียวมากเลย
เสียว
อ่า
นี่นี่นี่มันต้องมีเทคนิคอย่าขยับอย่าขยับ
ขี้ไม่เห็นได้เลย
เออ เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
เอาฉันบ้างฉันบ้าง ทำไมถึงคีบไม่ได้นะ นี่ อย่าแตะสิเมื่อกี้คีบไม่ได้เพราะคุณแตะไง
ผมไม่ได้กดสักหน่อย
ครั้งนี้ต้องได้ เย้โอ้โห
พ่อฮะกินช็อกโกแลต
โอเค อืม ช็อกโกแลตที่ฉวนฉวนป้อนให้อร่อยที่สุดเลย
อืมพ่อปากหวานแบบนี้เมื่อก่อนก็จีบมามี่แบบนี้ก็เลยคบกันใช่ไหมฮะ
อืมพูดอะไรของลูกเนี่ย
เออ
เฮ้ย
พูดบ้าๆอ่ะ
มามี่กินช็อกโกแลตฮะ
มามี่ไม่ชอบกินหวานจ้ะ
อืมชิ้นเดียวเองมามี่
ได้ได้กินแค่ชิ้นเดียวนะ
อืมเข้ามาใกล้ๆหน่อยฮะ
<laughs>
มินหุย
อ๋อ โจรุจี้
อ๋อ
คุณพ่อโจ
เอ๊ะไปเที่ยวกันมาเหรอ
อืมซินฉีกับหมินหุ้ยพาผมไปเที่ยวสวนสนุกฮะสนุกมากเลย
แต่จะเล่นไปทั่วไม่ได้นะเดี๋ยวมาที่บ้านของคุณพ่อโจจะได้ตรวจอัตราการเต้นของหัวใจกับความดันโลหิตอาจจะเล่นไปทั่วแบบนี้หัวใจจะรับไม่ไหวเอาได้นะ
ลูกผมมีหมอประจำบ้านอยู่แล้วไม่ต้องรบกวนคุณหรอก
ตั้งแต่ฉวนฉวนเกิดมาผมก็เป็นหมอเจ้าของไข้ของเขาผมเชื่อว่าไม่มีใครเข้าใจร่างกายของฉวนฉวนได้ดีไปกว่าผมแน่
พ่อฮะผมเหนื่อยแล้วพวกเรากลับบ้านเถอะคุณพ่อโจผมไม่เป็นไรตรงนี้ก็ไม่เป็นไรฮะ
ได้ยินหรือยังเราจะกลับบ้านแล้ว
ไปแล้วนะ
นี่หมินหุย
ฮะ
คือว่าอันนี้ให้เธอนะ
ทำไมจู่ๆให้ของขวัญฉันล่ะ
ถือซะว่าเป็นการฉลองที่เธอได้เงินลงทุนแล้วกัน
อ๋อเอ๊ะแต่ฉันจำได้ว่าฉันยังไม่ทันได้บอกนายเลยนะนายรู้ได้ยังไงอะ
อ๋อฉันเดาเอาเนอะ ฉันเชื่อว่าตราบใดที่เป็นเรื่องที่เธออยากทำเธอต้องทำได้แน่นอน
ลูก
คิดยังไงถึงได้ชมฉันแต่ฉันก็ชอบฟังนะ
รีบเรียกมามีเร็ว
ขอบใจ
มามี่เร็วหน่อยสิฮะ
รู้แล้วจ้า งั้นฉันไปก่อนนะ
อ๋อโอเค
มามิมาแล้วจ้า ไปกัน
อาบน้ำเสร็จก็ต้องเช็ดผมให้แห้งไม่งั้นจะเป็นหวัดเอาได้เข้าใจไหม
เข้าใจแล้วฮะคีบบนยิ่งกว่าหมิ่นห้วยอีก
อืม
จู่ๆก็ให้ของขวัญเนี่ยนะขี้เกรงใจจัง รองเท้าส้นสูงทำไมถึงซื้อรองเท้าส้นสูงให้ฉันล่ะเนี่ยปกติฉันไม่ใส่สักหน่อย
สินฉีสินฉี
เออฮะ
พ่อเช็ดจนหน้าผมจะเป็นแผลแล้วนะ มินห้วยดูสินฉีสิฮะเมื่อกี้พ่อเช็ดหน้าผมแบบนี้หมามีดู
งั้นลูกก็เช็ดหน้าเขาแบบนั้นบ้างสิจ๊ะ
นี่ เขาเช็ดหน้าผมแบบนี้เลยจนหน้าผมถลอกหมดแล้ว
จ้า ไม่เป็นไรหรอกลูกก็เอาคืนเขาสิ
อันนี้คุณพ่อโจให้แม่เหรอฮะ
อืมใช่จ้ะ
สวยจังเลย
สวยเลยจ้ะ
อืมหมามีของฮวนฮวนก็ชอบใส่ส้นสูงแบบนี้เลยฮะ
ทำไมช่วงนี้ลูกถึงได้เริ่มสังเกตฮวนๆแล้วเลยจ๊ะก่อนหน้านี้ลูกเอาแต่เรียกหยวนหยวนทุกวันไม่ใช่เหรอ
หยวนหยวนกินข้าวชอบเลิกกินฮะผมไม่ชอบเธอแล้ว
โอ้ ลูกเปลี่ยนใจง่ายจัง เหมือนใครแถวนี้เลยเนาะ
นี่เรียกว่ายึดมั่นในหลักการต่างหากไม่เหมือนใครบางคนหรอกใครเข้ามาก็ปฏิเสธไม่เป็น
อืม
รสนิยมแย่ขนาดนั้น เหมาะสมกับคุณดีนะ อืม
<laughs> พอคุณพูดแบบนี้ฉันก็รู้สึกว่าดูดีอยู่นะยิ่งดูยิ่งสวย โอ้ พอดีเป๊ะเลย ดูหรูเลย ฮะสวยไหมจ๊ะ
สวยฮะ
ฮะ
สวยตรงไหน
รองเท้าสวยขนาดนี้ฉันต้องเอาไปเก็บรักษาให้ดีๆ เธอไปทางนั้นหน่อยอย่าขวางทางเดี๋ยวเข้า เฮ้ย เสียงตอนเดินก็สนอหู
อ้ายจริงๆเลยหมิ่นห้วย
ลูกรู้จักหมิ่นหุ้ยดีอีกแล้วนะ
ไม่ต้องฉันแล้วพอแล้วไม่เอา